สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับมะปรางแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแกะอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เป็นอัลบั้มของฝั่งญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเป็นอัลบั้มที่น้องๆ ENHYPEN นะคะ ไป comeback เอ้ยไม่ใช่ comeback สิคะ ไปเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งมีอัลบั้มมา1อัลบั้มนะคะ ชื่ออัลบั้มว่า Border HANAKAI อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน จะบอกว่าอัลบั้มเนี้ยคือตั้งแต่มันออกมานานมากแล้วนะคะ คือตั้งใจว่าจะไม่เก็บ โอ๊ยการ์ดบั้มไม่เก็บหรอก การ์ดบั้มญี่ปุ่นไม่เก็บ บั้มญี่ปุ่นก็ไม่เก็บ สรุปค่ะตอนนี้คือจะบอกว่า <laughs> การ์ดญี่ปุ่นคือแบบนี่ค่ะให้ดู 4 ใบ ไม่ใช่ 4 ใบด้วยสิคะ 5 ใบค่ะ คือตอนแรกกะว่าจะไม่เก็บ แล้วคือไปเจอรูปนึง ไปเจอการ์ดใบหนึ่งของน้อง Jake มานะคะ เป็นการ์ดใส่แว่นถือหนังสือ ใบนี้เลยค่ะ เราได้ใบนี้มาก่อนใบแรก พอได้ใบนี้มา ไอ้ 4-5 ใบที่เหลือมันก็ตามมา <laughs> น้อง Jake น่ารักมาก แล้วคือขาดอีก2ใบก็จะครบเซตอัลบั้มญี่ปุ่นแล้วนะ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะเสียตังค์ให้อัลบั้มญี่ปุ่น แล้วเราก็ไปซื้อบั้มญี่ปุ่นแบบโซโล่นะคะ คือปกเดี่ยว มันจะมีแบบปกเดี่ยวแล้วก็มีแบบปกรวมนะคะ เราซื้อแบบปกเดี่ยวมา เป็นปกน้อง Jake นะคะ ก็คืออย่างน้อยก็คือได้การ์ดน้อง Jake แน่นอน ซึ่งการ์ดน้อง Jake มีอยู่2แบบ แต่ละ บั้มหนึ่งเนี่ยมันจะสุ่มมา1แบบ เราก็จะมาลุ้นกันว่าเราจะได้แบบไหนนะคะ ขออยากได้การ์ดไอเนี่ยการ์ดต้องเขาเรียกว่าการ์ดน้อง Jake พอตเตอร์อ่ะใส่แว่นอ่ะ มันมีการ์ดน้อง Jake พอตเตอร์กับนากับการ์ดที่น้อง Jake ชู mini heart นะคะ คือขอให้ Jake พอตเตอร์มาสักใบหนึ่งก็ยังดีมา2ใบก็ได้ แต่ถ้า mini heart มา2ใบนี่คือหาแลกยากแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือมันไม่ค่อยมีคนแบบลงขายแล้วมันส่วนใหญ่มันก็จะมีแบบต้องดิวอะไรอย่างเงี้ย โอเค เรามี2บั้มค่ะ เราจะมาแกะบั้มแรกกันก่อนนะคะ อุ้ยตื่นเต้นน้อง Jake จะมาไหมคือเราไม่ได้เคาะยันอะไรเลยนะคะ ตอนนี้คือแบบเพราะว่าน้อง Jake ต้องมาแน่นอน คือเราอ่ะสั่งไป2แอคทวิตนะคะ คือเขาเปิดหาแล้วก็ไปหารกับเขามา ซึ่งแต่ว่า2แอคเนี้ยเขาซื้อมาจากร้านเดียวกัน <laughs> กลัวมากเลยเอามาจากร้านเดียวกัน มาจากล็อตเดียวกัน มันจะเป็นการ์ดใบเดียวกันแน่ๆเลยอ่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็เราอัดคลิปไปด้วย แล้วก็เปิด space ไปด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนใน space ด้วยนะคะ โอเค เราไปแกะก่อน แกะ น้อง Jake ต้องมา เรามาแกะบั้มแรกกันก่อนนะคะอัลบั้มแรกที่มาถึงมือเรานะคะ คือมันมาถึงไม่พร้อมกันค่ะ คือบั้มแรกเนี่ยมาถึงเมื่อโอ้เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง ก็เลยรอแกะทีเดียวพร้อมกันสองบั้มจะได้ลุ้นทีเดียวจะได้แบบใจสลายทีเดียวหรือว่าจะดีใจทีเดียว โอเคค่ะทุกคนเราแกะมาแล้วนะคะ อัลบั้มนี้มันจะมีด้วยกัน3เพลงนะคะ มีเพลง Given Taken Let Me In นะคะ ซึ่งเป็นเพลง มาดัดแปลงเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีเพลงญี่ปุ่นเพลงนะคะ เป็นเพลง Forget Me Not นะคะ เป็นเพลงประกอบแอนิเมชันด้วยเอ้ยแอนิเมชันไม่ใช่ เป็นเพลงประกอบอนิเมะด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยว โอเค โอ้ยตื่นเต้น นี่ค่ะ เรามาแกะเอาปอกออกก่อน มันจะเป็นปกแบบนี้เลยค่ะ ปกซีดี แล้วก็มีรูปน้องเจคอยู่ จะบอกว่าเราได้อัลบั้มญี่ปุ่นมาจากการเขาเรียกว่า เล่นกิจกรรมใน Twitter เดี๋ยวหยิบให้ดู คือได้มาฟรีอะค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วกัน เรามาดูน้องเจคกันดีกว่า โอเค ถ้าเปิดมันน่าจะเห็นการ์ดเลยมั้ง เห็นเลยไหมอะอ๋อไม่ การ์ดมันอยู่ในปก เพื่อนบอกมาว่าการ์ดอยู่ในปก อ๋อ มันอยู่ในนี้ โอเค อันนี้เป็นปกน้องเจคนะคะ นี่จะเป็น ซีดีนะคะ โอ้ยน้องเจคหล่อมาก อ๋อ มีสองปก อ๋อ นี่เป็นเหมือนโปสการ์ด เราก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร น้องแจ็คใส่แว่นคือดีมากทุกคน โอ้ยทุกคนต้องเก็บนะ นี่ค่ะ นี่อันนี้น่าจะเป็นรูปเขาเรียก น่าจะเป็นพวก photobook มั้ง photobook เล็กๆมั้ง โอ้ยยังไม่กล้าเปิด เดี๋ยวเอาการ์ดออกก่อน มันจะมีแผ่นอันนี้ด้วยค่ะเนี่ยค่ะ มันจะ อันนี้เหมือนตอนนั้นจะเป็น สุ่มทรายของญี่ปุ่น แต่ว่ามันหมดเขตไปแล้ว เพราะว่ามันนานมากแล้ว เรามาดูรูปน้องเจคในบั้มดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เป็นรูปน้องเจคใส่เสื้อสีขาวถือดอกไม้ น้องเจคใส่แว่นนะ ก็คือมีสองรูปถ้วนนะคะ โห เอ้ย อุ้ยทุกคน เราวางการ์ดไว้แล้วการ์ดมันหงายอยู่แล้วคือเราเห็นแล้วว่าเราได้ใคร โอ้โหหมดตื่นเต้นเลย ทุกคนเราได้น้องเจคพอตเตอร์ ได้มาแล้วหนึ่งใบนะคะ น้องเจคใส่แว่น โอ้โห สบายใจแล้ว คืออีกบั้มหนึ่งก็คือ การ์ดอะไรก็ได้ตอนนี้ แต่เราได้น้องเจคแว่นมาแล้ว จะมาสองใบไหมนะ โอเค อุ้ยหล่อมากทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ โอ้ยมือสั่น โอเค มาค่ะ เรามาลุ้นบั้มต่อไปบั้มที่สองนะคะว่า น้องเจคพอตเตอร์ของเราจะมาอีกใบไหม ถ้าได้สองใบก็เก็บสองใบนั่นแหละค่ะ ไม่แลกอะไรทั้งนั้น เอ้ย หรือว่าจะเป็นน้องเจค mini heart ก็คือเหมือนกันหมดเลยนะคะ มันจะเป็นปกเหมือนกันหมดเลย นี่ค่ะ ต่อไปเราจะหยิบจากการ์ดมาแล้วนะคะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันการ์ดมันอยู่ตรงไหน คราวนี้ได้ตื่นเต้นแน่ค่ะทุกคน เราไม่รู้ว่าไหนด้านหน้าการ์ด โอเค นี้จะเป็น โอเค ทุกคน เรามารุ้นใบที่สองกันนะคะ ตื่นเต้น ทุกคนว่าแล้วไม่มีผิด2ใบค่ะ น้อง Jake ใส่แว่น2ใบเลย โอ้ my god โอ้ดีใจมากโอ้โหคือใบเนี้ยทุกคนตามหากันเยอะมากแล้วคือขายแบบดิวกันแพงมากโอ้นี่ค่ะทุกคนเราได้มาแล้วสรุปเราไม่ได้การ์ด mini heart ของน้อง Jake นะคะคือ mini heart น้อง Jake จะใส่เสื้อสีขาวนะคะแล้วก็ชู mini heart อยู่ข้างล่าง เราได้มา2ใบนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้ให้ดูแป๊บนึง อันนี้ที่เราได้มาอันนี้รูปจะเยอะกว่านะคะรูปที่เราได้มาฟรีนะคะเราไม่รู้เหมือนมันมีหลายปกมากงงมากเลยการบ้านกับไอ้บ้านญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนดูรูป สวยมากคือไปซื้อบั้มเปล่าเก็บไว้ก็ไม่เสียหายนะคะอันนี้บั้มเปล่าเนี่ยคือ photobook เยอะมากหน้าปกมันจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเขาเรียกว่ารูปมันเยอะอะรูปมันเยอะกว่าบั้มอื่นอะเอ้ยดูมีทุกคนนะคะ หล่อมากทุกคนหล่อมาก อันนี้ดูน้อง Jake น้อง Jake ใส่แว่นหล่อมากโอเคทุกคนคือมันมีแค่นี้แหละค่ะก็ หมดแล้วนะคะได้รุ้นแล้วนะคะ2ใบก็ตื่นเต้น นี่นะคะสรุปเราได้2ใบนี้นะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณคนในสเปซที่เข้ามาฟังด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้อ๋อฝากไว้ด้วยค่ะทุกคนวันที่12ตุลาคมนี้ 4 โมงเย็นนะคะ ENHYPEN ของเรานะคะ comeback แล้วนะคะกับอัลบั้ม Border เอ้ยไม่ใช่ Border ไม่ใช่ทุกคน อัลบั้ม Dimension Dilemma นะคะเป็นการ comeback ใหม่ของน้อง ENHYPEN นะคะ คลิปนี้น่าจะได้ลงก่อนวันที่12ตุลาแน่นอนค่ะแล้วก็คลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิป reaction MV เนี่ยแหละค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็ร้อนมากเลยตอนนี้โอ้โหเหงื่อแตกโอเคไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย